ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ไปไปล่าสมบัติกันครับ ก็ เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่า จะได้อะไรบ้างไหม หาดป่าตองครับหาดป่าตอง หาดป่าตอง อันนี้หลุมที่สองนะครับท่านผู้ชมหลุมแรกได้เหรียญสองบาทไปนะครับ เศษอลูมิเนียมเนี่ยเลย แน่หลุมที่สอง เป็น ที่ชาร์จอะไรสักอย่าง โอเคครับ เจอเป้าหมายแล้วครับ มาท่านผู้ชม เป็นเหรียญครับเป็นเหรียญ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม อ่าเป็นเหรียญครับเป็นเหรียญ ดังชัดอยู่ท่านผู้ชม ขึ้น หูกระตุกครับ เสียงหวานแปลกๆท่านผู้ชมเหมือนแหวน ไม่แหวนก็หูกระตุกครับท่านผู้ชม โอ้ อิฐมอนแม่ มีอิฐมอนด้วยนะครับท่านผู้ชม เตือคอยอ่านั่นไงท่านผู้ชมหูกระโอ้ไม่ใช่หูกระตุก ท่านผู้ชมเป็นแหวนครับ เป็นแหวนเงิน นี่นะ โอเค แม่ เสียดายไม่เป็นทองครับท่านผู้ชม ไม่มีตัวชี้เป้าลำบากมากครับ มือเปล่าครับท่านผู้ชมฝ่าจะได้ <sighs> ตอนนั้นคิดว่าเป็นแหวนนะครับ เสียงมันได้ครับเสียงมันบางๆ เสียงหนักแน่นดีครับ <laughs> ส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมครับ อืม อลูมิเนียม แปดสิบเหรียญห้ายี่สิบครับ โอ้โหไม่ใช่ครับท่านผู้ชม อ๋อแต่เป็นอลูมิเนียมครับ เป็นคอขวดแตกครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้ตาหนึ่งก็จะเก็บทิ้งนะครับ ถ้าเหยียบไปแล้วเจ้าประคุณทูลหัว โอ้ท่านผู้ชม มาแล้ว เปอร์เซ็นต์แท้น่าจะมีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ วงแรกมาแล้วครับผม นะครับท่านผู้ชม เสียงแปลกๆเป็นหูกระตุกเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เป็นเศษอลูมิเนียมครับ ตัวชี้เป้าไม่ได้เอามา ล่อมือเลยครับท่านผู้ชม ตัวกั้งครับท่านผู้ชม ปล่อยน้องเข้าไปฮะ หายากครับพุ่งขึ้นมาหายใจเฉยเลย ผมก็หาของไม่เจอ ชี้เป้าไม่ได้มาครับ ท่านผู้ชม ขาบปี้เลยเป็นเหรียญหนึ่งบาท เยอะจริงเลยตามไปหลอกไปหลอนทุกที่เลยครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะไปหาดไหนก็เจอนะครับ เศษอลูมิเนียมหูกระตุกครับ กลับแล้วท่านผู้ชม สามทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าท่านหนึ่งได้อะไรบ้าง มาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชม อ่าโอ้โหมีทุกอย่างเลยครับในทะเลนะครับท่านผู้ชมเครื่องดื่มเครื่องดื่ม นี่สิ่งที่อันตรายที่สุดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด ท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็นอันตรายต่อ อ่าเท้าของนักท่องเที่ยวนะครับเราก็เก็บขึ้นมานะครับใครไม่เก็บตาหนึ่งไม่รู้ตาหนึ่งเก็บครับส่วนเหรียญก็ได้มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ได้มาประมาณสักเท่าไหร่ได้ น่าจะเป็นร้อยอยู่ท่านผู้ชมแล้วก็นี่ ท่านผู้ชม ตาหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็น แหวนเงิน น่าจะเป็นแหวนเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเป็นอลูมิเนียมแต่น่าจะเป็นแหวนเงินฮะนี่แล้วก็ท่านผู้ชมนี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแหวนเงินไหมอันนี้นะฮะ โอเคครับก็วันนี้ ตาหนึ่งส่งงานแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของตาหนึ่งนะครับก็ ลาไปด้วยแหวนสวยๆก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งฝากกดติดตามกดคอมเมนต์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ